ตอนนี้ผมวาดราหู แบกปลาสามยอดความหมายคือเชิดชูนะครับเชิดชูสถานที่โบราณนะ ของลพบุรีแล้วกัน นะครับเมื่อกี้น้องน่ารักมากน้องคุรุในราชภัฏนะ <laughs> ผมก็เลยว่า พูดโอ้น้องเขาสนใจงานศิลปะมากเลยก็พูดไปเยอะเลยผมก็ <laughs> เอาบอกเลยแล้วกันพี่โน้ตก็เด็กปอโทคุรุเหมือนกัน <laughs> บอกด็อกเตอร์ทุกคนว่าคิดถึงนะเด็กๆบอกป้าพึ่งบอกพี่พึ่ง บอกป้าปู เออคุณพ่อสวัสดีครับ <laughs> บอกป้าปูบอกป้าพึ่งบอกป้าตุ๊กว่าไอ้โน้ตคิดถึงนะ <laughs> ก็หัวเราะกันใหญ่แล้ว ก็ผมก็ตัวป่วนในผม ปอโทคุรุนะครับ ก็ตัวป่วนเลย <laughs> แต่งตัวอย่างเงี้ยไปเรียนแบบมอมแมมเมยกับเด็กศิลปะแต่สามัญไม่เก่งหรอกครับผมก็บอกด็อกเตอร์วิไลว่าอาจารย์ผมไม่เก่งสามัญนะ แต่ ผมก็พาเด็กไปแข่งอะไรเงี้ยสอนเด็กได้ด็อกเตอร์วิไลบอกว่าเรียนได้เรียนได้ เอ่อโปสการ์ดซิตี้ลพบุรีครับมีโปสการ์ดนะครับ อ๋อมีให้ด้านบนนะดูด้านบนเดี๋ยวมันก็ออกมา เมื่อกี้มันก็เดินนะมันจะอยู่แถวนี้ครับ ครับผม มีความสุขครับ ก็บอกด็อกเตอร์ว่า ผมจะเรียนได้ไงเนี่ยสามวงสามัญผมยังบอดเลยเรียนได้สอนเด็กได้เลยก็เรียน เขาเรียนกันสองปีจบไอ้นมแม่งเรียนห้าปีอ่ะหือ ด็อกเตอร์ทิพวรรณเนี่ยเคี่ยวเข็นดุเป็นเด็กปอหนึ่งอ่ะ <laughs> ดุด่าต่อหน้าเด็กปอตรี เด็กปอโทแม่งต่อที่เด็กปอหนึ่งอ่ะ โอ้โหเดินทางไปมหาลัยนู้นมหาลัยเพื่อเอาข้อมูลเนี่ยแค่บรรทัดเดียวว่ามันเป็นบทความของใครอ่ะเพื่อมาลงในวิทยานิพนธ์อ่ะโอ้หอสมุดแห่งชาติเนี่ย เข้า เข้าเป็นว่าเล่นเลยหอสมุดแห่งชาติเพื่อไปเอาครับมีประกาศละมุมเมืองนะคะ ก็สนุกดีไปแม่งทุกทุกมหาแทบทุกมหาลัยอ่ะ เพื่อไปเอาบรรบรรทัดเดียวว่าบทความนี้ใครเป็นคนเขียนเพื่อมา เขียนในวิทยานิพนธ์เนี่ยโอเคครับ ผมว่าต่อแล้วชอบกันหรือเปล่า ผมก็ขี้โม้ไว้ไม่โม้ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกที่ แสนเจ็บปวดไม่เจ็บปวดแล้วก็ทรมานนิดนึงครับ ครับคุณพ่อครับ <laughs> ที่ ที่ ไม่ได้ทรมานเนี่ยก็ พยายามอะไรเงี้ย งูปลาจนจบไปก็ วิทยานิพนธ์เขาอาจจะทำกันสองสามคนต่อเล่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ที่ที่ทำโครงการผมไม่รู้เหมือนกันผมทำคนเดียวหมดเลย ครับมีประกาศนะครับ ไปวิจัย ให้เด็กทั้งให้เด็กป หนึ่งปสามปสี่ปห้าปหกทำวิจัย จะวิจัยเด็กแค่ไม่กี่คนสิบกว่าคนมั้งผอบอกว่า เอาแล้วเด็กที่เหลือมันจะเรียนอะไรล่ะ เอาครับครับผอผอให้เด็กทั้งป สี่ทั้งหมดป ห้าทั้งหมดป หกทั้งหมดแม่งเป็นร้อยคนน่ะ แล้วผมวิจัยคนเดียวอ่ะก็เข้าไปดูที่ผมวิจัยเด็กบ้านกลับอ่ะสนุกดี ถึงเด็กเยอะอ่ะ แต่เรียบร้อยมากตั้งใจเรียนมากเลยทำจนสำเร็จอะทำทำไม่ได้สวยอะหัวโขนอะ แค่ทำแค่รู้ วิจัยแค่ว่าให้เด็กรู้วิธีการทำเท่านั้นเลยรู้ว่าของโบราณนะขั้นตอนมันเป็นยังไงแค่เขาทำได้แต่ไม่ได้ทำสวยถ้าอยากทำสวยอ่ะเขาก็ต้องศึกษาแล้วก็ประณีต อันเนี้ยแบบว่าแค่ให้เขารู้ว่าขั้นตอนเนี้ยมันทำยังไงยังไงแค่เขาสัมผัสงานโบราณเฉยๆ แต่ก็ทำออกมาได้หัวหนึ่งแบบเละๆแหละครับแค่ทำออกมาได้แค่เป็นหัว แค่ให้เขารู้เฉยเขาก็เด็กกันด้วยป สี่ ป ห้า ป หก โอ้โหเด็กเป็นร้อยโอ้โห <laughs> แต่ตั้งใจ เรียนกันมากเลย มันจะมีก่อนเรียนกับหลังเรียน หลังเรียนผมไปวิจัยโรงเรียนที่ผมสอนอยู่แล้วโรงเรียนวันหลังสวนอะแบบด้วยความสนิทด้วยความอะไรแม่งดื้อที่เป่งเลยเด็กสิบกว่าคนเนี่ย แทบคุมไม่อยู่ <laughs> แต่ก็ทำออกมาได้ก็ลองไปดู สอนทำหัวโขนเด็กหลังสวนสอนทำหัวโขนเด็กบ้านกลับนะนั่นคืองานวิจัยจบผม แล้วก็เข้าไปดูงานวิทยานิพนธ์ผมได้อะ ในในราชภัฏอะ ยุทธภูมิแม่งเหล็กให้เด็กป สี่ ป ห้า ป หกทำหัวโขนแบบ แบบฝึกแบบแบบฝึก แบบฝึกวิจัยทำหัวโขนจำลองของเด็กป สี่ ป ห้า ป หกยุทธภูมิแม่งเหล็กอะเข้าไปดู ก็ได้ดรทิพวรรณช่วยสอนแบบเด็กป หนึ่งช่วยแบบ อาจารย์ครับผมลืมข้อมูลอยู่ห้องอาจารย์ครับ ต้องให้ด็อกเตอร์ไปเอาข้อมูลมาตอนเที่ยงคืนโอ้โหมึงเป็นใครเนี่ยไอ้โน้ตมึงให้ด็อกเตอร์ทิพวรรณไปเอาข้อมูลที่ห้องตอนเที่ยงคืนนะแล้วก็มาโทรบอกโน้ตนี่นะเป็นของคนนี้นะของคนนี้ผมก็พิมพ์ แล้วก็ขึ้นสอบ